สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ได้ปลาแซลมอนจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวนี้จะเอามา ทอดใส่ กับกระทะนะคะทุกคนจ้าเอามาดาดกับกระทะเนาะเรียกอะไร เอาไปคั่วกับกระทะ ปลาแซลมอนอันนี้เขา ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรมั่งน่าจะพริกไทยแล้วก็ ที่รู้ๆสีดำๆพริกไทยแน่นอนจ้ะ อย่างอื่นไม่รู้ว่าคืออะไรจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ เดี๋ยวนี้ว่านี้จะใส่อันนั้นไปด้วยจ้ะทุกคนจ๋า ไอซีอิ๊วขาวเนาะเหมือนรสชาติจะไม่ถูกปาก เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ จะเอามา ทอดใส่กระทะตัดใส่กระทะนิดนึง เดี๋ยวหาอะไรตัดก่อน เสียงดังหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้คือข้างนอกเขาตัดหญ้าจ้ะทุกคนเนาะ วันนี้กินข้าวสวยจ้ะทุกคนจ๋า ข้าวสวยกับปลาแซลมอนนี่แหละโอ้ยเดี๋ยวตัดตรงนี้ดีกว่านะ เพราะเราตัดผิดที่เนี่ย โอเค ได้ละ เห็นเขาบอกว่าให้เปิดไฟแดงๆหน่อยแล้วก็ ถ้าไฟแรงปุ๊บ เอาหนัง ตรงด้านหลังเขาเอาไป เรียกอะไรนะเอาลงก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ก็ตัดผิดที่เนาะ โอ้ ประมาณนั้นเดี๋ยวมันสิดาดมือคอยได้มันนี่ โอเคนะจ๊ะเตรียมก่อนนะคะทุกคน เขาบอกให้เปิดไฟแดงๆก่อนแล้วก็เอาไปดาดนิดนึงแล้วก็ลดไฟจ้ะทุกคนจ้ะเนาะ เอาอย่างนั้นก่อน เดี๋ยวนี้ขอลดไฟก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะไหม้ ไม่น่าจะไหม้นะแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวลด โอเค ประมาณมีเดียมพอ เดี๋ยวนี้จะใส่นี่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้ะทุกคน เหยาะนิดนึง เพื่อความ แบบ เค็มตลอด เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่น้ำ มาจ้าทุกคน เดี๋ยวมาพลิกดูนะคะทุกคนจ๋า นี่ก็กลัวไหม้นะ โอ้ ไหม้นิดนึง ไหม้ขอบๆ นิดนึงจ้ะทุกคนจ๋า ไหม้นิดนึงขอบๆ จะไฟแรงไปปะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน ปลาแซลมอน น่าทานไหมคะทุกคนจ๋า ดูสีสัน น่าทานมาก เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันจ้าทุกคนจ๋า กินกับข้าวสวยนะคะทุกคน ดีจ้าทุกคน วันนี้มากินข้าวจ้าทุกคนจ๋า กินข้าวกับปลาแซลมอนเมื่อกี้จ้าทุกคนเนาะ สวัสดีอีกรอบนะคะทุกคน ปลาแซลมอนทอดหรือเอาไปดาดกระทะจ้าทุกคนจ๋า มาจ้าทุกคนมากินนำกัน เดี๋ยวแกะดูนะ ข้างในจะสุกไหมเนี่ย สุกครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่สุกครึ่งหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง อร่อย ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวนี้จะกินตรงนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ตรงข้างในเขายังนั่นๆ อยู่เลยจ้ะ ข้างในเขายังไม่สุกเท่าไหร่ เห็นไหม อันเนี้ยพอดี เนี่ยชิ้นเนี้ยพอดีจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ แต่ตรงกลางเนี่ยยังไม่สุกดี เดี๋ยวนี้จะเอาไปทอดใหม่ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เสียงเขาตัดหญ้าจากข้างนอกเนาะ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย หิวข้าว หิวข้าวอะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวจ้ะทุกคนจ้ะ หมักได้อร่อยเนี่ย พอดีเลย ยังไม่สุกเท่าไหร่จ้ะ แล้วกิน แต่สีข้างนอกได้อยู่นะ นะ เนาะ แต่ข้างในเขานั่นจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ ชิ้นเขาหนาไง แต่บางคนเขาอาจจะกินก็ได้นะ นี่กินไปแล้วละคำหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปทอดใหม่ ไปอุ่นใหม่ เอาไปกินกับตำแตงพรุ่งนี้ก็ได้ นี่กินง่ายจ้ะทุกคนจ้ะ แค่เนี้ยกินอ่ะ อาหารจานเดียวนี่แหละ กินง่ายๆ เมื่อกี้ไม่ได้ทำน้ำจิ้ม ไปแล้วอยากกินปลาร้าบองไหม เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ไม่มีปลาร้า ไม่มีปลาร้าสับอะ อยากได้ที่ปลาร้าเขาสับมาแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ วันนั้นซื้อของเวียดนามมา ตัวเล็กๆอะ แบบมันเอาไปสับมันยาก แล้วก็มันรสชาติไม่ได้เหมือนเมืองไทยเราอะนะ รสชาติไม่อร่อยเหมือนบ้านเราอะ แต่ก็พอกินจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ เสียงดังอยู่เลย วันนี้เขามาตัดหญ้า วันนี้วันจันทร์ แต่ที่เก่าอะจะเป็นวันอังคารจ้ะทุกคนจ๋า เขาตัดหญ้าเนาะ หนังไหม้ไปนิดนึง ข้างหลังรกไปหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ของเยอะ ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน ว่าจะให้แฟนเขาไปดู ที่การาจเขาให้เช่า ไม่รู้มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ สงสัยจะได้ไว้ข้างหลังตรงนั้นก่อน ก็มันก็ไม่เกะกะอะไรมากจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ก็จะแบ่งเป็นส่วน ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น living room ใช่ไหม ที่นั่งเล่นเนาะดูทีวี ที่น้องหมาวิ่งเล่น ข้างหลังตรงนั้น ที่ของเยอะๆ จะเป็นที่ dining room เนาะที่เขานั่งกินข้าวโต๊ะนั่งกินข้าว เดี๋ยวบ้านนี้ไม่มีโต๊ะนั่งกินข้าวจ้ะทุกคนเนาะก็คือเราไม่ได้ซื้อเนี่ยคิดว่าจะไว้ที่เก็บของ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินตำแตง อยากกินตำถั่วยังไม่ได้ไปร้านเอเชียเลยจ้ะทุกคน จริงนะช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อยากกินตำถั่วมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปกินกับตำแตงพรุ่งนี้ ขนมจีนนะตำเผ็ดๆเนาะน้ำลายแตก กินแล้วก็อยากเลย กินแล้วก็อยากกินวันนี้แหละ เดี๋ยวกินพรุ่งนี้จ้าทุกคน เมื่อกี้เอาไปทอดเมื่อกี้ก็ลืมเอาฝาปิดเนาะมันจะได้สุกข้างใน ลืม มันดี หนังปลาเนี่ย กินนี้ก่อนคำสุดท้ายแล้วจ้ะทุกคน อร่อย <laughs> ชิ้นนี้ไว้กินตอนพรุ่งนี้จ้ะทุกคนจ๋า กับตำแตงแล้วก็ขนมจีน โอเคค่ะทุกคน นี่ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋า เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ ตำแตงขนมจีนแล้วก็ปลาแซลมอนจ้ะ ไปเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดี